สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพอกับเซียนส่องคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันนะคะ ในเช้าวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เป็นเช้าที่สดใสอากาศดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่เออผ่านผลมาแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดเมื่อวาน เป็นจังใดกันบ้างคุณพ่อคุณแม่คะเลขบนออก เจ็ดเจ็ดเก้าว่าสั่นเออเลขล่างออกสองสามว่าสั่นเป็นเลขที่บ่หนาออกบ่หนามาแต่ว่าก็เป็นเลขที่เซียนส่อง ถึกอกถึกใจอยู่เออเพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อได้ยิ้มอยู่คุณพ่อคุณแม่เอ้ยออกว่างามก็สร้างแต่ว่ามันต้องออกที่อ่าตรงกับเฮาซื้อเนาะคุณพ่อคุณแม่เป็นจังใดกันบ้างนะคะก่อนอื่นกะขอแสดงความยินดีเนาะกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานอ่างวดเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็สำหรับผู้ใดที่ พลาดไปนะคะบ่ได้ในงวดนี้ก็บ่เป็นหยังคุณพ่อคุณแม่นักรบย่อมมีบาดแผลว่าสั่นเขาว่าเอองวดหน้าย่อมมีใหม่เสมอว่าสั่นสู่ใหม่นะคะคลิปนี้นะคะเจ๊ซองจะพา เอฟ ซี นะคะมาเบิงมาสรุปกันว่างวดที่ผ่านมานะคะมีแนวทางของผู้ใดนะคะพาเฮาโชคเฮาหมานมีของผู้ใดเขาแน่เพื่อเป็น อ่าเขาเอิ้นว่าหยังอะ เพื่อเบิ่งเป็นสถิติเนาะสิได้ตามงวดใหม่ถือว่าเอองวดที่จะถึงนี่นะคะหนึ่งกุมภาเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะเฮาควรจะตามสำนักใดควรที่สิเบิ่งของไผเป็นพิเศษนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ผู้เฒ่านำโชคคุณพ่อคุณแม่พ่อสุระหันเดโอ้ยสมกับพ่อว่า พ่อสิปังคักก็เก่าก็ปีกายอีกนะคะให้เลขมาตั้งแต่ตองวดเบิ่งดูคุณพ่อคุณแม่เออให้มาตั้งแต่ตองวดเลยนี่ บนวิ่งเก้าวสันล่างวิ่งสองวสันเก้าก็มาบนอีหลีนะคะล่างสองก็มาอีหลีนะคะบาที่นี่จับคู่มาให้เก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้าตั้งแต่ตองวด บาทนี้เข้าชุดตองวดแล้วยังบ่พอนะคะมื้อวานนี้นะคะเช้าวันหวยออกเซียนส่องก็ได้สัมภาษณ์พ่อเนาะเพราะว่าในส่วนรัฐบาลไทยของผู้เฒ่านำโชคนี่นะคะเซียนส่องจะสัมภาษณ์โค้งสุดท้ายก็คือเช้าวันหวยออกนะคะพ่อเพิ่นก็ให้ชุดนี้มาเป็นเลขล็อก เลขล็อกเก้าเสียนหั่นละเออพ่อบอกว่าลองเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ้งนะคะเพราะว่าเลขติดเก่ามันมาแรงนะคะแต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วก็ยังได้ติดเก่าอยู่คือเก่าว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่นี่ พ่อให้มายังมาเข้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอีกคือเก่านะคะโอ้ย เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งนี่คือสิได้โชคได้หมานในเฮน้ำพ่ออยู่ดอกเออเนาะถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งกะติดตามใหม่นะคะงวดที่จะถึงนี่แฮงบ่ธรรมดาพ่อสุระหรือว่าผู้เฒ่านำโชคนี่ให้โชคให้มัน เอฟ ซี จันทร์พุธศุกร์แล้วยังบ่พอรัฐบาลไทยก็บ่ธรรมดาเพราะฉะนั้นจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะค่อยติดตามไว้เดี๋ยวเซตซองจะพาโทรสัมผัสต่องวดเลยสูตรคำนวณพ่อนี้ได้ต่องวดโหลดคุณพ่อคุณแม่ติดตามไว้ให้ดีๆนี่คือสำนักแรกที่น่าติดตามว่าซั่นเออบาทที่นี่ต่อมานะคะ เอ่อสิเว้าถึงว่าเป็นหยังเซียนส่องคือได้โชคได้หมานที่บอกคุณพ่อคุณแม่ ก็คือเซียนส่องติดตามแนวทางของเอ่อผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนะคะคุณพ่อคุณแม่จำชื่อนี้ได้บ่เออเพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปันเฮานี่เลขวิ่งนี่พลาดยากอีหลีงวดก่อนนี่นะคะสองมกรานะคะผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีฟันตัวที่บ่คือหมู่ก็คือฟันศูนย์มาศูนย์ก็มาอีหลีแล้วสถิติของเพิ่นคือถ้าได้เดินถ้าได้เข้าเนี่ยนะคะติดต่อกันนะคะอย่างน้อยๆสี่งวด สามถึงสี่ งวดต้องมีนะคะบาทที่นี้เส้นซองก็เลยจับมองงวดนี้นะคะงวดล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะพ่อเพิ่นกะให้มาตั้งแต่ตองวดเลยดีฟันก่อนหมู่เลยนะคะฟันวิ่งสามว่าสั่นอ้าวเจ้าซองกับมากอยู่ที่สามหันบาทที่นี่ก็เลยคิดว่าเพิ่นเป็นแนวทางเลขวิ่งเนาะก็เลยติดวิ่งนำแน่จักหน่อยแล้วก็ลูดซะว่าสั่นเออลองเบิ่งกันนะถ้าแม่นปานนี้งวดนี้ต้องเข้าอีกเพราะว่าจังใดเพิ่นก็เข้า สามถึงสี่ งวดอยู่ว่าสั่น ก็เลยได้ผลพลอยได้สาม สอง สอง สามไปนิดหน่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่พอได้ยิ้มนะคะปกติก็บ่ได้ลงทุนหลายนะคะแต่ว่าว่าจะถือเลขก็ดีใจโลดดอกเนาะนี่ละอีกหนึ่งสำนักที่เฮาจับหน้าจับตามองนะคะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาโทรสัมภาษณ์พ่อนะคะเดี๋ยวสิถามมันกันนะได้ไปต่องวดบ่นะคะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใดเซียนส่องจะฟ้าวเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแน่นอนนะคะนี่ต่อมานะคะอันนี้อีกหนึ่งแนวทางก็ไม่ธรรมดาบอกแล้วงวดแรกแหกมานอีหลีนะคะสำหรับพ่อขอนแก่นเอ่อคิดว่า เอฟ ซี หลายท่านหลายคนอาจจะบ่เห็นเพราะว่ายอดวิวบ่ค่อยหลายปานใดคุณพ่อคุณแม่นี่ เซียนส่องบอกแล้วถ้าสำนักใดนะคะเอามาเปิดโตงวดแรกนี่มักแหกมานดีดีนะคะเว้าในคลิปของพ่อขอนแก่นอยู่ว่าตั้งแต่เอาแนวทางเลขลาวคือกันเนาะมาแบ่งปันงวดแรกกับเปิดโตปึ้งนะคะใส่โตเน้นพอดีบาที่นี้รัฐบาลไทยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งดู ปึ้งอีหลีนะคะเข้าโตเน้นอีหลีนะคะพ่อเพิ่นให้เลขมาตามนี่ล่ะ โค้งเดียวจบเลยนะคะมัดมาให้โค้งเดียวจบให้วิ่งเจ็ดกับสามมึงดูมาทั้งสองตัวอีกต่างหากบาทนี้เน้นสามหางนะคะสาม เจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็สาม เก้าว่าสั่น เลขบนออกเจ็ดเก้าเข้าเจ็ดเก้าตรงๆไม่ต้องกลับผู้ใดโอ้ยบ่ธรรมดาเห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะถ้าผู้ใดดีบอกแล้วถ้าเนี่ยเส้นซองขึ้นหัวของงวดแรกแหกมานี่ต้องฝ่าวเขามาเบิ่งโลด มักเขาดีดีนะคะหลายสำนักแล้วตั้งแต่จับตามองมานี่อะเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะว่าพ่อเพิ่นจะปล่อยต่องวดบ่นะคะก็จำชื่อไว้เนาะพ่อขอนแก่นนะคะมีหลายสำนักมากๆที่เข้านะคะในงวดนี้นะคะต่อมากะเป็นเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษคุณพ่อคุณแม่ เลขวิ่งนะคะเข้าโตเน้นนี่งวดนี้นะคะสิบเจ็ดมกรา สามงวดติดติดแล้วนะคะให้วิ่งเจ็ดกับสามวสันเน้นนักไปที่เลขเจ็ดมาทั้งเจ็ดตัวเน้นแล้วก็มาทั้งสามตัวร่องแถมพ่อจับคู่มาให้นี่ถ้าเจ็ดจะมาวสันเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งวสันเข้าเจ็ดอ่าเข้าเจ็ดเก้าตรงๆบ่ต้องกลับเบิ่งดูอ่าแล้วนี่ตัวเน้นนี่คุณพ่อคุณแม่ มาบนทั้งสามงวดแล้วนะคะสามงวดติดมาบนแล้วก็มาตัวเน้นทั้งสามงวดติดเลยนะคะจำชื่อนี้ไว้ให้ดีเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะเดี๋ยวสิพาตามต่องวดอีกคือเก่าเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้ตามนะคะมาสรุปก่อนนะคะหลังจากลงคลิปนี้เสร็จสิตามให้เบิดเลยนะคะผู้ใดพร้อมปล่อยต่องวดเส้นซองจะเฮ็ดคลิปลงให้เลยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฝ่าวเบิงฝ่าวไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้งวดที่ถึงนี้โศกมานอีกแน่นอนว่าสั่นเออจักแม่นยังดอกติ <laughs> ยังเป็นไปทั่วอ่ะต่อมานะคะ ที่เด็ดของเฮานะคะเลขดับตรงล่างพ่อเมืองการนะคะเก้าหางอันตรายเนาะเอาอยู่อีกแล้วนะคะช่วยลดต้นทุนนะคะหลังจากลงคลิปนี้เสร็จต่อมาก็จะเป็นของพ่อเมืองการให้ก่อนเลยคุณพ่อคุณแม่เปิดต้นงวดต้นคลิปกับของพ่อเมืองการเดี๋ยวติดตามเบิ่งเนาะว่างวดนี้พ่อจะให้ตัวใดจะได้เอาไว้เบิ่งลดต้นทุนกันนะคะเลขล่างออกสอง สามนะคะในนี้ไม่มีเลขสอง สามก็แสดงว่าเอาอยู่อีกงวดแล้วนะคะ อ่าต่อมานะคะก็เป็นในส่วนเลขดับนะคะพ่อร้อยเอ็ดนะคะในส่วนพ่อร้อยเอ็ดนี่เนาะคุณพ่อคุณแม่เอ่อสำหรับดับล่างนะคะที่แรกพ่อให้มาเนี่ยงวดนี้นะคะงวดล่าสุดเนี่ยพิเศษพ่อมีสองสูตรนะคะเจ๊ซองก็ได้บอกในคลิปอยู่ เอ่อสูตรแรกที่พ่อเคยให้เนี่ยคือมันเอาอยู่มาตลอดนะคะแล้วพ่อกะเอ่อได้แถมอีกสูตรหนึ่งมาให้นะคะกะให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งว่าสิเอาทั้งสองสูตรไปลดต้นทุนบ่หรือว่าจะเอาแค่สูตรหลักนะคะผลปรากฏว่าสูตรเก่า เอาอยู่คุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ว่าสูตรใหม่นะคะหลุดไปนะคะงวดนี้นะคะพอส่งมาให้แล้วก็เลยบอกว่า เอาแต่สูตรเก่าสูตรดั้งเดิมที่เดินต่อเดินยาวหนละฝากขอโทษ เอฟ ซี น้ำแน่ว่าซั่นไม่เป็นไรเนาะอ่านี่ อ่าในสี่เหลี่ยมสีแดงนี่คือสูตรใหม่คุณพ่อคุณแม่นะคะมันเอาโบยูตัวสุดท้ายนี่ละเออแต่ว่าสูตรดั้งเดิมนะคะสิบคู่สิบหางไปกับนี้นะคะก็ยังเอาอยู่คือเก่านะคะเดี๋ยวตามต่อเนาะซอยลดต้นทุนได้หลายอยู่นะคะสำหรับเลขดับล่างพอรอยเอ็ดนะคะ แล้วก็ดับบนก็เอาอยู่เหมือนกันค่ะนะคะเลขบนออกเจ็ดเก้าเนาะ สิบคู่สิบหางนี้ไม่มีเจ็ดเก้านะคะก็น่าติดตามตั้งแต่เอามาเอาแนวทางมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคก็ยังไม่หลุดไม่พลาดแม้แต่งวดเดียวนะคะสำหรับดับบนของพอร้อยเอ็ดเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะสำนักที่น่าติดตามต่อก็คือ พี เอฟ ซี ใจดีล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่งวดนี้นะคะฟันสองมานะคะจับคู่มาให้สี่คู่สี่หางสองสองสองสี่สองสามสองเจ็ดว่าสั่นเลขเด่นนี่จับตามองให้ดีๆมาดีเหลือเกินนะคะเข่าโตเด่นโตวิ่งแล้วยังบ่พอเข่าเลขจับคู่อีกงวดนี้จับมาให้แค่สี่คู่สี่หางบอกว่าล่างอย่างเดียวว่าสั่นสองสามมาล่างตรงๆไม่ต้องกลับพุดะโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเดี๋ยวสิตามให้ว่าพี่เพิ่นจะปล่อยต่องวดบอถ้าใดมาแล้วจะฝ่าวมานำเสนอจำซื้อไว้ดีๆ พี เอฟ ซี ใจดีนะคะมีหลาย เอฟ ซี นะคะแบบว่าซื้อมันอาจจะซ้ำกันนิดหน่อยนะคะแต่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่จำไว้เนาะเจะซอกจะพยายามตั้งซื้อให้เอ่อบ่ซ้ำกันนะคะเพื่อบ่ให้เป็นการสับสนนะคะกับ เอฟ ซี นะคะแนวทางเมื่อกี้ก็คือ พี เอฟ ซี ใจดีนะคะ อ่ะต่อมาค่ะนะคะเลขวิ่งแม่นๆนะคะก็เข้าอีกแล้วเดินอีกแล้วนะคะฟันเจ็ดกับแปดมาคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เข้าไปที่เลขเจ็ดเนาะงวดนี้เข้าบนนะคะสำหรับเลขวิ่งแม่นๆนะคะชื่อนี้การันตีนะคะสองงวดติดแล้วเนาะ ต่อมาค่ะงวดวันที่สองมกรานะคะเลขวิ่งแม่นๆนี่ มาสองตัวเลยนะคะเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์มาบนหนึ่งมาล่างนะคะบาทที่นี้ งวดที่สองนี่สิบเจ็ดมกรานะคะเข่าหนึ่งตัวนะคะก็คือเข้าเจ็ดบนนะคะ คอยติดตามเนาะ มีอีกไหมนะคะแล้วก็นี่คู่มหารวยนะคะสำหรับชื่อนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่แนวทางที่เส้นซองขืนว่าคู่มหารวยนี่อยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะจับตามองนะคะสำหรับเลข วิ่งเนาะเลขวิ่งนี่เพิ่นได้มาจากนายนะคะเลขวิ่ง นายให้มานะคะสำหรับเลขวิ่งเนี่ยแล้วก็เลขจับคู่เพิ่นจะเอามาจับเองสำหรับเจ้าของแนวทางนี้นะคะเลขวิ่งนี่ก็ค่อนข้างพลาดยากนะคะงวดวันที่สองมกรามาทั้งบนทั้งล่างนะคะส่วนงวดล่าสุดสิบเจ็ดมกรานะคะมาล่างนะคะเข้าสองล่างนะคะก็ น่าจับตามองก็คือให้เรานะคะมาเบิงโตวิ่งแล้วก็ไปหาโตประกบนะคะจับใส่สำนักที่แม่นๆนะคะบ่ว่าจะเป็นเอ่ออาจจะเอาเลขวิ่งของคู่มหารวยนี้นะคะไปจับใส่ผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีหรือเปล่าเหมือนเส้นซองบอนะคะมันก็สิได้โชคได้หมานโหลดคุณพ่อคุณแม่นี่ละเบิ่งแนวทางนะคะเราต้องวิเคราะห์ไปนำเบิ่งไปนำบ่แม่นว่าสิไปเบิ่งแต่โตที่เพิ่นจับคู่มันก็บ่แม่นนะคะดูว่าแนวทางไหนนะคะโตใดน่าสนใจหลักสิบหลักหน่วยบ่หรือว่าโตวิ่งบ่หรือว่าอิหยังนะคะสิได้จับทางถูกเนาะโอเค นะคะ ต่อมาค่ะ มีอีกไหม อ่าเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะให้สองมานะคะสองมาลางคุณพ่อคุณแม่นะคะผิดสูตรนะคะก็แต่ว่าก็เนาะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเมื่อยสายแลนสายมาราธอนนะคะก็น่าติดตามไว้อยู่นะคะสำหรับเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะฟันมาเม็ดเดียวถ้าผู้ใดเป็นสายเมื่อยก็เอาไปวิ่งไปรูดนะคะบ่แม่นไปรูดดอกเอาไปวิ่งนะคะก็ได้โชคได้มานคือเก่าหั่นละถ้าวิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะตามต่อเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเพิ่นกะถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็คือว่าเลขบ่เข้านะคะ มีอีกไหม นะคะ ต่อมาค่ะต่อมามีอีกไหมล่ะเซียนเล็กอุบลนะคะเซียนเล็กอุบลจะเข้าวิ่งล่างสามนะคะในงวดนี้นะคะ เข้าสามล่างเนาะเข้าตัววิ่งค่ะ มีอีกไหมคะ อ่า หาก่อนเด้อบ่ทันได้เช็คอยู่ดิอยู่นี่ค่ายากเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงเอ่อ เลขเล่าให้คุณพ่อคุณแม่เลยโอ้ขับรถอยู่เบิดมือคุณพ่อคุณแม่ขอโทษหลายๆนะคะเทิงปันป่วนกับเลขไทยนำแน่นะคะกะคิดว่า เอฟ ซี น่าจะกำลังวุ่นวิวุ่นวายกับเลขไทยก็เลยบ่ได้นำเสนอเลขลาวกะขอโทษขออภัยเนาะสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะที่เป็นแฟนคลับเลขลาวในเมื่อวานนี้นะคะ อ่ะนี่ค่ะนะคะต่อมาก็คือสายด่วนเตาปูนนะคะแต่ก็ผิดล็อกนิดหน่อยนะคะเพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวนะคะแต่ปรากฏว่างวดนี้มันมาบนคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขวิ่งนะคะให้เลขเก้ามานะคะฟันวิ่งเก้าเม็ดเดียวนะคะแต่ว่า เก้ามันบอกมาล่างค่ะมันไปบนค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะติดตามต่อนะคะจังใดกะน่าสนใจอยู่นะคะให้เลขมาบ่หลายนะคะ ต่อมานะคะเลขวิ่งล่างอย่างเดียวค่ะกลับมาเดินกลับมาเข้าแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่นี่ แนวทางนี้นะคะเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะก็คือไหมาเนี่ยเขาล่างมาตลอดนะคะล่าสุดสิบเจ็ดมกราให้วิ่งล่างไปที่สองกับห้านะคะเลขล่างออกสอง สามกะเข้าไปที่เลขสองอีกคือเก่ากลับมาเดินอีกแล้วเนาะหลังจากที่เอ่อเซียนส่องออกมานำเสนอนี่ เพิ่นเขาซีงวดติดนะคะซีงวดติดแล้วก็มาพลาดงวดวันที่สองมกรานะคะงวดนี้นะคะกลับมาเดินอีกครั้งจะเข้าเป็นอีกสี่งวดไหมก็คอยติดตามชมไปเรื่อยๆนะคะ โอเคไปต่อค่ะ มีอีกไหมเนาะ โอเคนะคะ เรียบร้อยครบถ้วนกระบวนการแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นการมาสรุปให้เบิ่งให้ฟังนะคะ คือจังที่บอกเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งว่าเออน่าสนใจสำนักใดสำนักใดเฮาควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะจังใดก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆเซียนส่องก็จะตามให้ถ้ามีแนวทางใดที่เพิ่นพร้อมปล่อยต่องวดนะคะเซียนส่องก็จะฟ้าวออกมานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมต่องวดนี้สำคัญนะคะบ่แม่นว่าสิชะล่าใจโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าซั่นบาดที่นี่ซัวสิฮอดโค้งสุดท้ายคลิปมันทับกันทับกันไปเรื่อยๆคุณพ่อคุณแม่อาจจะหาคลิปบ่เจอนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้แล้วถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเตือนไปนะคะว่าทางช่องบุญนำโชคลงคลิปเนาะก็ให้ทุกท่านทุกคนฝ่าวเข้ามาเบิ่งเข้ามาหาแนวทางนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆนะคะตัวเด็ดๆที่เซียนส่องได้หามาให้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบไว้แค่นี้คลิปถัดไปนะคะไปเจอกันสำหรับแนวทางเลขดับตรงล่างพ่อมังการนะคะเลขดับล่างพ่อร้อยเอ็ดนะคะเดี๋ยวจะพาตามต่องวดพ่อสุระให้ไปฟังกันนะเป็นจังใดพ่อโศกหมานบอสันดีเอ้ยเดี๋ยวไปฟังไปคุยกับพ่อสุระพร้อมๆกันสำหรับคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องขอตัวลาไปก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจังใดเฮาค่อยพอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ